เมือง walenstadt ค่ะ ทะเลสาบไกลๆ
Yeah.
อร่อยมาก อันนี้เอ็กลี่เหรอคะเอ็กลี่ฟิเลเหรอคะ
ผักกระแยงจะเกิดอยู่น้ำปลาเขา
หนอเอากินกับอะไรอะจ๊ะแม่
เนี่ยถ้าคน เนี่ยถ้าคนอีสานเขาสิรู้จักดีเนี่ยมันอยู่ในป่าเขานี่
โอ้
ใส่ต้มใส่แกง
โอ้ยแม่ หิวข้าวแล้วหอมมาก
หอมปะ อันนี้หอมมากนะอันนี้
แล้วก็ไปเจอพ่อใหญ่
นั่นแหละไปเจอวันแรกเขาก็ให้ส่งไปทำงานกับเพื่อนเขาที่บังกะโล
โอ้ยตายละ
ก็ทำงาน
หน้าตาข้าวเหนียวของเรา ว้าว
กินซุปมะเขือ
แล้วพริกที่เราแยกไว้ล่ะคะแม่ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเหรอ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนว่ามันเผ็ดไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแมวนะคะ แล้วก็รายการ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าด วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนออกมานอกชานเมืองนะคะ เราจะ ไปบ้านแม่แดง ซึ่งบ้านแม่แดงเนี้ยอยู่ที่เมืองวาเลนค่ะ หรือที่เรียกว่า walenstadt นะคะ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีธรรมชาติที่สวยงามมาก โอ้โห ดูสิดูสิดูสิ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนมารู้จักแม่แดง ซึ่งแม่แดงเนี่ยเป็นคน ไทยเป็นสาวอีสานเด้อค่ะที่มาทำสวนผักไทยอยู่ที่นี่ แล้วก็มีคนที่รู้จักนางเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าผักนางเนี่ยเป็นผักที่ปลอดสารพิษ คือเป็นผักที่แบบเหมือนปลูกเองกินเองอะไรแบบเนี้ย แล้วดิฉันเองเนี่ยก็จะชอบมาบ่อยๆ แล้วก็จะชอบแบบ มาเดินเล่นแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าดูสิ อากาศอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่แดง
โอ้ย
สวัสดีครับ
สบาย
มาจ้ะ
แม่
มาจ้ะ
แม่แดงสบายดีไหม
สบายดี
แม่แดงแอปเปิลนี่อ่ะกินได้ป่ะจ้า
กินได้กินได้ อ่ะรถจอดที่ไหนเนี่ย
ทุกคนต้องอิจฉาหนูนะ <laughs> เขาอยู่ switzerland ผักเหล่านี้ไม่มีนะ ไม่มีง่ายๆนะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมะเขือพวง นี่มะเขือพวง
คุณ บักทั่วมีอยู่สองอันปีนี้
อันนี้บักถั่วป่ะจ้า
จ้า ปีนี้ปลูกยาก
ทำไมถั่วมันเป็นสีแดงอะคะแม่ อันนี้มันแก่แล้วบอ
บ่บักทั่วพันธุ์สีม่วง
อ๋อบักถั่วพันธุ์สีม่วง
จ้า
แล้วก็มีกล้วย
ปลากล้วย ปีมื้อนี้แม่ขุดนอกกล้วยไว้ถ้าช่ำไว้ถ้าขายปีหน้า เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อมีหน่อกล้วยด้วยเหรอจ๊ะ
จ้านอกกล้วย
อันนี้มะลิ
หน้าบ้าน
ใช่ไหม
จ้ามะลิวัน
น้องแมวซื้อมะลิแม่แหละยังอยู่นะยังไม่ตายนะ
อันนี้ทนหนาว อันนั้นทนหนาว
อันนี้ผักอะไรคะแม่ อันนี้ผักนี่กินกับ
อันนี้ผักแพรว
ผักแพรวนี่กิน อุ้ยกินกับลาบนะ
ผักแพรวกินกับป่น
เออกินกับป่นปลาก็อร่อย อันนี้เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ แม่แดงทำเองดูสิ
นี่ปลาบะเขือนี่ยังทันได้เก็บเทียนี่
โอ้
ปลาบะเขือนี่ยังไม่ได้เก็บ
โอ้
มะเขือ
อุ้ยลูกใหญ่มากเลยดูสิ ลูกใหญ่ใหญ่แม่
<laughs>
ตะกี้ยังกินไม่ได้เนาะ มันเล็กๆหน่อยเนาะ
บอ พวง พวงใหญ่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือวิวค่ะ โอ้ยวิววิววิว วิวทั้งเมืองของเมือง walenstadt ค่ะ ทะเลสาบไกลๆ นี่ขนาดแดดไม่ค่อยดีนะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่มะนาวบอก มะนาว แล้วก็ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีถุงมีถั่ว มีพริก มีบวบ
บวบกำลังออก
เดี๋ยวน้องนัทลองเดินไปดูซิ
อันนี้เก็บไว้เอาแนว
เอาแล้วก้านใหญ่ๆแบบนี้กินได้ไหมคะ
ก้านใหญ่ๆทิ้ง นี่ไง
เอาแต่จริงๆแล้วก็กินได้นะคะแม่
กินได้กินได้แต่ว่าแม่เก็บไว้เอาแนว
อุ้ยใหญ่มากเลยอะ
จ้ะแต่งไทยให้
แตงไทยเหรอ แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้กินได้ไหม
กินได้
เนี่ยน้องแมว happy มาก คะน้า ผักกาด อันนี้คือเป็นดาวสุด <laughs> คะน้าหวานมากแม่ เอาไปทำอะไรก็อร่อย
มีต้นหอมเขาก็เฮ็ดใส่ป่น
อืม
เก็บหอมกัน
นี่สดๆเลยนะคะ
เก็บหอมเปรย์กันลอยฝ่าย
สดๆเลย แตงกวากับหอม
อันนี้เป็นป่าข้าวปลูก บุรสิพันธุ์
แม่แล้วมันจะได้กินไหมอะข้าว <laughs> ปลูกแค่นี้
<laughs> ก็จังว่ามาซองเบิ่งอยู่มื้อนี้มันสิทันกินบ่
แต่ว่าผักบุ้งสวยมาก
อันนี้ในสวนบ้านเราเนาะอันนี้ก็สิเป็นต้น ตุ่มซาโอ
อุ้ยผักน้องแมวไม่รู้จักเยอะมากเลยแม่แดง
อันนี้เป็นตุ่มซาอูกินยอด
อืม
กินกับป่นกับแจ่ว อันนี้ก็เป็นทูนเนี่ย
ไออันนี้ชอบ
อันนี้เป็นทูน
ชอบทูนชอบทูน
ใช่อันนี้เป็น
เอาแกงส้ม
อันนี้บักแตงนี่เพิ่นสิมาเองนี่บักเบิ่งบักแตงงามงามมึงนี่
เออแตงกวาสวยมาก
ตลอดแอดแลดนะงามงาม
อุ้ยแตงกวาสวยจริงๆแตงกวาสวยมาก
นะหมากมันงามเนาะ
อืมสวยอ่ะ
อันนั้นเป็นดูแววแนวปีนี้โคโรนาย่านกลับบ้านบ่ได้
อ่ามะระ
มาละ มาละเก็บไปเอาแนว
อืม
อันนี้
ตะไคร้นะคะ
ผักกระแยงน้องแมวรู้จักไหมผักกระแยง
ไม่รู้จักค่ะ
ผักกระแยงจะเกิดอยู่น้ำปลาเขา
หนอเอากินกับอะไรอ่ะจ๊ะแม่
เนี่ยถ้าคน เนี่ยถ้าคนอีสานเขาสิรู้จักดีเนี่ยมันอยู่ในป่าเขานี่หอมแกงใส่อ่อมใส่
อืม พี่น้องอีสานจ้าเอาใส่แกงอะไรดีเอา
หอย อะดมก่อนอะคนไทยเหนือดมก่อน
โอ้หอมจัง
หอมมาก
อุ้ยน้องแมวไม่เคยเห็นน้องแมวไม่เคยกิน
คนรุ่นใหม่สลับบ่เคยไปเกี่ยวข้าวนี่ไง
อุ้ย
ไม่เคยไปเกี่ยวข้าว <laughs> ถ้าไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเจอนะเนี่ยมันมาจากธรรมชาติเลยอ๋อนี่เป็นเตย
อ๋อเหรอคะ ใบเตยก็สวย
เตยสวยอันนี้ชะพู
อุ้ยชะพลูชะพลูภาษาอีสานเรียกอะไรคะ
ชะพู
ภาษา
อีสานกับชะพู
ภาษาเหนือเรียกใบปูลิง
เอา <laughs> นั่นเห็นไหม
เออ
อันนี้เป็น
โป๊ยเซียน
โป๊ยเซียนไทยโป๊ยเซียน
อ๋อข้างบนเป็นดอกไม้อุ้ยแม่หอมจังเลยอ่ะหอมดอกอะไรอ่ะ
จ้ะ นะ
หอมมะลิ
มะละกอ
อุ้ย มะละกอออกไหมนั่นไงต้นใหญ่มาก
ยังไงกำลังออกดอกอยู่เนี่ยมาลุ้นกัน
มาลุ้นกันว่าจะได้กินส้มตำมะละกอจากสวนแม่แดงหรือเปล่า
จ้า
อยากยกทั้งหมดไปที่บ้านอ่ะอันนี้เผื่อเอากงเอาแกงอะไรก็ใส่ได้นะใบมะกรูดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีดอกลีลาวดีด้วย
ใช่อันนี้มะกรูดต้นมะกรูดมะกรูดกำลังเป็นหมาก
โอ้ย โอ้ยกำลังมา
เดี๋ยวมีอีกสวนหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู
หอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยรู้จักอยู่รู้จัก
<laughs> อันนี้เป็นหูเสือ
มีหอดกระถินบอโอ้ย
กระถินกับมี กระถินแล้วก็เป็น
กระถินก็มีอ่ะรสเก๋ แล้วแม่ได้กินบ้างไหมคะกระถิน
ชะอม โอ้ยได้กินได้กิน
อุ้ยชะอมก็มี
ชะอมอยู่ข้างในมันมืดตึ๊บเดี๋ยวนี้เนี่ย
แม่มีมะม่วงด้วยเหรอ
เครือกับ จ้าต้นมะม่วงก็มีต้นอะไรวะ
มันออกเป็นอะไรคะ
ลิ้นจี่
อ๋อลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ใช่ต้นนี้ลิ้นจี่
ลิ้นจี่จะออกไหมเนาะแต่เนี่ยหนูรสมากเลยอะกะเพราสวยมากดูสิ
กะเพราด้านนอกน่ะสวยอันนี้แม่กำลังตอน
อ๋อตอนเองชำเองด้วยใช่ไหมคะ
กำลังตอน ใช่ จ้ะ
แล้วแม่แดงรู้จักวิธีการทำพวกปลูกผักปลูกชำหรือว่าอย่างเงี้ยได้ยังไงคือปกติที่บ้านแม่นี่คือเป็นชาวสวนอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ชาวสวนปลูกอย่างเดียวแต่ว่าลงมือทำคือมาอยู่สวีทเป็นลูก ลูกคนสุดท้องน้องคนสุดท้ายน่ะรอกินอย่างเดียวนะคะ
อ๋อรอกินอย่างเดียว
จ้า เขาใส่แค่ไปเก็บผักมา
อืม
เนี่ยไอ้ต้นโพก็มีข้างในนี้
ต้นโพด้วยเหรอ
ใช่ต้นโพ
ทำไมถึงปลูกต้นโพอะคะแม่ คิดถึงเมืองไทย
ใจรักไง คิดถึงหอดคิดหอดเมืองไทย
คิดออกเมืองไทยหลายเนาะ
จ้ะคิดหอดแห้ง
แล้วแม่เอาเม็ดพันธุ์หรือว่ากิ่งก้านสาขาพวกนี้มาจากไหนเอามาจากบ้านเราเลยเหรอคะเมล็ดพืชเอ่ย
เมล็ดพืชมาจากบ้านเฮาแน่แล้วก็ ซื้อมาจากทางเบลเยียม
อืม
แน่หมูส่งมาให้แน่นับถือเขา
โอ้น้องแมวเคยได้ยินว่าแบบเนเธอร์แลนด์เบลเยียมเขา
ใช่
ก็จะปลูกผักไทยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ที่นู่นน่ะ อันนี้บักพริกยังให้
ว้าว
แดงเยอะหรอกแต่ว่าลูกค้าสั่งของอย่างอื่นเขาก็เอาไปนั่มพอได้กิน
อันนี้ ว้าว
อันนี้บักเขือ
โอ้ยอันนี้เดี๋ยวต้องเหมาเลยเนี่ย
บักเขือ
เดี๋ยวต้องเหมาเลย
gift shop เล็กๆของแม่แดงสำหรับเตรียมไว้ปีหน้า
ว้าวคือมี shop ด้วย
จ้า shop
ในสวนผักแล้วก็มี shop ด้วย
จ้า
อันนี้ทำเองเหรอคะ
ปลาร้า อันนี้ปลาร้าแม่เฮ็ดเอง
อุ้ยอันนี้โฆษณาได้อันนี้โฆษณาได้เลยปลาร้าแม่แดงนะคะฝากด้วยนะคะสำหรับคนไทยใน switzerland และคนไทยในยุโรปนะคะอยากทานก็
นี่ เนี่ยปลาร้า
ทำเองเลยเหรอแม่
ปลาร้าแม่เฮ็ดเอง
อุ้ยกลิ่นแบบว่า อุ้ย แม่หนูหิวข้าวอันนี้ปลาสร้อยนะคะขวดที่ 2ใช่ไหมคะอู้อันนี้ก็น่ากิน
จ้ะ จ้ะ เป็นปลาซอย ปลาซอย
ฝากด้วยนะคะสินค้าแม่แดงนะใครอยากได้ปลาร้านะคะสามารถติดต่อได้ทางนี้เลยเดี๋ยวน้าแมวก็จะซื้อไปกินกับส้มตำโอ้
ใส่ต้มใส่แกง
โอ้ยแม่หิวข้าวแล้วหอมมาก
หอมปะ อันนี้หอมมากนะอันนี้
ทำไมมันถึงหอมอย่างเงี้ยข้าวเหรอ
หอม หอมเพราะว่าแม่มักให้มันไอ้ กินแบบว่าโหน่งไง
โอ้ยน่ากินหิวข้าว
เข้าใจไหม อันนั้นว่าโหน่งอันนั้นว่าโหน่ง
หิวข้าวแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเราเอาตักปลาร้าอยู่นี่ไปใส่
เก๋ๆค่ะแม่
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือเก๋ๆของเรา
ใช่
สวรรค์ของดิฉันเลยค่ะสวรรค์ของคนอยู่ต่างประเทศเนาะพริกนี่นะ
แมน
มะเขือเทศก็งามหลายโอ
งามจน้ฮักคุณน่ะ
งามแท้แม่ แล้วพริกหน้าหนาวอยู่ได้ไหมคะหรือว่าก็ปลูกใหม่เหมือนกัน
นาปลูกไม้เมิดคือกัน แต่ว่าถ้ามีหม่องเก็บอันนี้เป็นบักพริก ปีที่แล้วแม่เอามาปลูกนี่
แม่แดงแล้วแม่แดงนี่คือบ้านเกิดที่เมืองไทยเป็นคนบ้านไหนจ๊ะ
คนอุดรจ้าอุดร
อ๋อสาวอุดรบ่แล้วแม่
สาวอุดรอำเภอเพ็ญ
เป็นคนอำเภออะไรคะ
อำเภอเพ็ญจ้ะ
อำเภอเพน
จ้าอำเภอเพ็ญ
จังหวัดอุดรธาน
จ้าอันนี้ก็
ี
ต้นหอมบ้านเราหอมบัวหอมบัว
อุ้ยสวยมากอ่ะ
จ้าสำหรับกินเอง
อือฮึนี่กินเองเหรอนี่กินเองต้องสวยขนาดนี้เลยเหรอ
จ้า จ้าต้องสวยสิ
นี่หนูโชคดีแล้วเดี๋ยวหนูได้กินละ
ธรรมชาติทั้งนั้นไม่ได้ฉีดยา
อุ้ยใบสะระแหน่โชก็น่ากินนะ
หอม
หอมนะกินหอมอยู่นะแม่
จ้าหอมหอม หอมบ้านเฮานั่นแหละแต่ว่าใบเพิ่นนั่นสิมีขน ผักอื้อ
บักอึคืออะไรจ๊ะ อ๋อฟักทอง
ฟักทอง
ไปทำกับข้าวกันนะคะวันนี้มีป่นปลาซุปมะเขือค่ะ เชฟแม่แดงของเราสาวอุดร อันนี้ผักเราปลูกเองจากสวนของเรานะคะทั้งหมดนะ แล้วปลานี่น้องโมนา น้องโมนาตกมาเมื่อกี้ นี่เต้เน่ Super du hast gut gemacht แล้วก็ ผักใบเลื่อยเนาะ อันนี้เอาไว้กินแก้มใช่ไหมคะ แล้วก็ผักสดอันนี้นะคะ
จ้ะผักสด จากแม่ที่เป็นคนที่ว่าบ่เคยรับผิดชอบอีหยัง
อือฮึ
เป็นคนที่ว่า แม้แต่เสื้อผ้านะเนาะ17 ปีก็ยังซักไม่เป็นน่ะ
จ้ะ
คิดดู
ฮะแม่แดงซักผ้าไม่เป็นเหรอ
กับข้าว
ตอนแรกอะ
บ่เป็น
โหไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ตอนนี้เป็นแบบแม่บ้าน
เป็นห น้ามือเป็นหลังมือน่ะ วันแรกที่ลงไปภูเก็ต ไปเที่ยวอะนะเขาจริง
จ้ะ
ๆเขาก็ไปเที่ยวของเขาอยู่แล้วแหละ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าไอเราพอดีเขาไป Ferien วันแรกที่ภูเก็ต
ค่ะ
แม่ก็ไปภูเก็ตวันแรกของแม่
อือฮึ
เขาก็ฝากงานเฮ็ดงานบังกะโล
อ๋อบังกะโลก็โอเคนะ
ใช่ทำงานบังกะโลแล้วที่แม่ก็ putzen นะ putzen บังกะโล
ทำความสะอาด putzen
ทำความสะอาดบังกะโลแล้วก็ทำ อะไรอ่ะ ทุกอย่างอ่ะทำงานในหันอ่ะเสิร์ฟทำกับข้าวทำสารพัดคือไปเรียนรู้ที่นู่น7 เดือนไม่เคย
ทำความสะอาดเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ อ๋อ ค่ะ
ชีวิตบ่เคยหนีจากบ้านอ่ะ
อือฮึ
เข้าใจคนไม่เคยหนีจากบ้านใช่ไหมครั้งแรกในชีวิตที่ออกบ้านนานที่สุด
ค่ะ แล้วก็ไปเจอพ่อใหญ่
นั่นแหละไปเจอวันแรกเขาก็ให้ส่งไปทำงานกับเพื่อนเขาที่บังกะโล
โอ้ตายละ อื
ไปทำงานบังกะโลมีแต่คนบอกตรงนะ
ม
ที่แรกคิดว่าตัวเองขี้เหร่ที่สุด
อืมมีคนขี้เหร่กว่าเราเหรอ
ไม่ฝรั่งมัก <laughs> ก็ฝรั่งมักสิสเตฟไปมือแรกได้สเตฟานใช่ไหมต่อไปทำงานที่โน่นแบบมิตรพูดอยากรับเลี้ยงอ่ะ
หน้าเป็น taste หน้าเขาเรียกว่า taste ฝรั่งเขาเรียกว่า taste ฝรั่ง
จริง ผัวเก่าบอกว่ามึงยางเกือบขาดเป็น10คู่มึงก็บ่ได้ดอกผัวน่ะ
อืมแปลว่าอะไรคะ
มันว่า ทำให้เขาเดินรองเท้าขาดเป็น10คู่นะมึงก็ไม่ได้ผัวหรอกไม่ได้ผัวหรอกเพราะว่าเขาผู้ให้
อ๋อ ดูถูกเออ
บัดเกิบขาดเกิบยังซื้อยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยได้ผัวแล้วโอ้ตายเลย
กูได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้โม้เพิ่งรู้ว่าตัวเองสวย
หน้าตาข้าวเหนียวของเรา ว้าว Hast du gern essen? อืมเกา น่ารักมาก ทำกับข้าวช่วยคุณแม่ค่ะ โมนาลิซา อ๋อเมื่อก่อนคือเป็นคนตรง
ตรงคือเขาซื้อไงเขาซื้อเขาว่าเขาพูดแล้วก็ต้องทำ
ไม่แม่แดงน้องแมวว่าเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสนะ ใช่ไหมคะ
ก็บุพเพสันนิวาสด้วยแล้วก็เฮา
ใช่ใช่
การที่ว่าเฮาซื้อนี่ก็สำคัญคือกันเด้ คำว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานอ่ะเนาะใส่คำนี้น่ะ
ใช่ใช่ใช่เอาครับ
ง่าย ง่ายๆเพราะว่าไม่มีพื้นที่บ้านเล็ก
ว้า ว
รู้ไหมแม่แตง
ชิมนิดหน่อย
นะ
ใช่ไหม
แม่ริม
อืมแม่แตงแม่ริมเชียงใหม่อืมอืม
แม่เรนแม่ติง
อื
อ่ะ
ม
อันนี้เป็นซุปมะเขือ
แล้วพริกที่เราแยกไว้ล่ะคะแม่เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเหรอ
เดี๋ยวต้องชิมก่อนว่ามันเผ็ดไหมเราไม่เผ็ดเราใส่เพิ่ม
และอันนี้ก็คือน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้ใช่ไหมคะต้มกับปลา
จ้า ชิมก่อน
กวเตอร์กวเตอร์ค่ะ
เที่ยวแม่ได้ป่ะเนี่ย
Guten Appetit
โชคดีครับ
Guten Appetit โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
โชคดี
So.
Ja, das ist noch nicht.
Ja, pass auf.
Das ist super, ja.
มันบ่ตรักจากอันลูก
Das ist frisches Wasser.
ข้าวจี่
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 บาร์บีคิวเขา
ว้าว ข้าวจี่คุณพระไม่ได้กินนานมากอันนี้ใส่อะไรบ้างคะแม่แดง
แดง
ใส่เกลือเหรอ
ใส่แต่เกลือ <laughs> ใส่แต่เกลือ
ไม่ได้กินนานมาก
Vater.
ซุปบักมี่ ซุปมะเขือ
Dankeschön. Danke.
ตำลึงป่าที่เราไปเก็บมานะคะ ผักบ้านแม่แดงแต่อันนี้ proud to present ที่สุด
Kein Problem.
เขาเรียกอะไรคะแม่
Kein Problem.
อ้วใส่อ้วอีสาน
ไม่เป็นไรครับ
อัว
อ้วอีสานถ้าอ้วไทยเหนือจะใส่เผ็ดหน่อย
Danke viel.
อันเองค่ะแม่แดง
ถึงว่าไปกินที่อื่นไม่ชอบชอบกินที่ชอบที่บ้าน
ว่าอะไรคะ
จะได้ลุยแบบเต็มที่ <laughs> เป็นตัวของตัวเอง
วันนี้นะคะน้องแมว happy มากที่ได้มาทานข้าวบ้านแม่แดงเนาะก็มากี่ครั้งแล้วก็
จ้า
4-5 รอบแล้วยัง 4-5 รอบแล้วเนาะ
ประมาณนี้แหละ
เออใช่มาเมื่อไหร่ก็มีความสุขตลอดมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้กินอาหารไทยผักไทยผักสดๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่สนใจนะคะอยากจะสั่งผักแม่แดงนะแล้วก็มีปลาร้าด้วย
จ้า ปลาร้าน้ำจ้า
ปลาร้าทำเอง
ปลาร้าเฮ็ดเอาเองปลาก็คือ ปลาทะเล
ปลาทะเลจากนี่เหรอคะ
อยู่นี่น้ำแล้วก็ปลาทะเลแถวในสวิตนี่แหละ
อ๋อ ใครสนใจนะคะสั่งผักก็ไม่ได้มีตลอดเพราะว่าแกไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
มา เฮ็ดพ่อได้แก้คลายเหงา
ก็เดี๋ยวจะฝาก Facebook แม่แดงไว้ข้างล่างนะคะก็ใครสนใจก็เขียนมาหาแม่แดงได้แม่แดงมีอะไรจะฝากไหมคะ
บ่เก่ง <laughs> บ่เก่ง
บอกเก่ง
ก็บ่มีหยังฝากก็ นี่ล่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวบ้านก็นี่ล่ะมีหัวมีสวน
มาเที่ยวสวนเนาะ
จ้ามาเที่ยวเบิ่งสวนบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังมายามกันก็ได้
อันนี้พริกกับแมงลักเหรอคะ อุ้ยแมงลักสวยมาก คุณพระคุณเจ้า
Überraschung อะไรกันนะ
ว้าว Was ist das? Überraschung. วันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดลาทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ คลิปหน้าแมวจะนำเสนออะไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจด้วยนะคะ